สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้อีแหล่น้อยกะตื่นแต่เช้าคือเก่ามื้อทำงานมื้อนี้วันอังคารเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดจ้ะตื่นกันยังนะ อีแหล่น้อยตื่นแล้ว นี่จ้ะ ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศที่สดชื่นอากาศเย็นสบายจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสายมาฮ้อนตับแตก อยากจะถามพระอาทิตย์ด้วยจ้ะว่าเพิ่นสิกินบ่น้ำแข็งใสเอาน้ำแดงหรือน้ำเขียว เดี๋ยวสิเอาไปฝาก เอาจาก ถังใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ละมื้อฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องจ๋าฮ้อนแบบว่าขนลุกซู่ๆเลยจ้ะ มาฮ้อนอีหยังคักหยังแหน่ขนาดนั้นจ้ะ หากชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ฝากช่องอีแหล่น้อยแหน่เด้อจ้ะพากินพาเที่ยว